คือบางอย่างมันก็เริ่มจากคำถามง่ายๆครับเช่น ทำไมยาสีฟันบ้านเรามันหวานจังเนี่ยคุยกันกับคนเนี่ยทำไมมันต้องหวานด้วยนะ
ใช่
อืม
แล้วทำไมมันต้องใช้ทีนึงแบบเยอะๆเลยทดลองอยู่2ปีครับ
อืม
สุดท้ายเราจับเอาสมุนไพร12 ชนิดครับ12 ชนิดเนี่ยเหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับแปรงเสร็จเราควรจะเก็บมันไว้บ้างนะครับบ้วนน้ำเพียงแค่1ครั้ง พอเพื่อให้มันยังฤทธิ์มันยังคงอยู่
ครับ
แต่ธรรมชาติคนไทยอาจจะเป็นเพราะเมืองร้อนหรืออะไรก็ไม่ทราบได้
ถ้าสมมุติว่าเราแปรงฟันแบบที่เราเห็นอยู่แล้วมันมีแป้งกับน้ำตาลมันจะทำให้ฟันเราผุไหมอ่ะ
เราอาจจะไม่สามารถโทษ ยาสีฟันที่มีอาจจะมีแป้งน้ำตาลเพื่อให้แปรงง่ายนะครับ
อ่า
เราจะโทษได้ไม่เต็มที่เพราะส่วนใหญ่เราก็พูดถึงเศษอาหารซะมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามเราคิดว่าถ้าเลี่ยงได้อันดับแรกเราตอนเราก่อนเราทำเราตั้งต้นว่าไม่หวานก็ได้นะยาสีฟันน่ะ
อ่า อืม
อืม
ไม่หวานก็ได้แต่อย่าให้เป็นยาสีฟันสมุนไพรที่มันเฝื่อนหรือขม ให้มันแปรงง่ายและดูแบบดูละมุนนะครับคือผสมกันให้มันละมุนไม่เฝื่อนเกินไปไม่เผ็ดมากเกินไป
อืม อืม
ไม่ต้องหวาน
อืม
นะครับทีนี้ แป้งและส่วนประกอบที่เป็นน้ำตาลอ่ะมันมีอยู่เพียงแต่ว่ารูปแบบน้ำตาลที่เขาใช้จะเป็นอะไรเพื่อให้มันมีเนื้อครับพูดง่ายๆ
อืม อ่า
ซึ่งอันนี้พลก็บอกเองว่าเอามาลองบีบเลย แฟนคลับเขาบางคนถามว่าไม่มีแป้งจริงเหรอ
อืม
พลก็มาบีบเลยว่า ถ้าเป็นแป้งมันจะเหลือเป็น
ทาผิวได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ย อันนี้เนี่ยคือไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
เป็นยังไงครับ
นี่ทาให้ฟัง
ทาให้ดู
ทาให้ดู
<laughs>
เนี่ยนะ มันจะเป็นเหมือนน้ำมันเหมือน
มันเป็นเหมือนน้ำมันหอมระเหย
อ๋อมันเป็นน้ำมัน
โลชั่น
บวกผงสกัดของสมุนไพรครับ
อ๋อ
แล้วเสร็จนี่นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย
มัน
ก็ถ้าสมมุติมันมีแป้งมันจะแห้งเป็น
มันจะแห้งเป็นคราบเป็นแป้งครับ
ใช่มันจะเป็นคราบขาวๆลอยขึ้นมาเลย นี่คือไม่มีแป้งมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็คือเรามาลองแล้วก็จริงๆคน
ทาแบบนี้ออกไปแล้วก็เสร็จปุ๊บ
เฮ้ย
เวลาไปข้างนอก
ไปออกแดด
<laughs> เวลาเราไปห้างไปกินข้าวเสร็จปุ๊บไปล้างมือล้างเลยมันมีฟองออกมาเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาใช้กับปากไม่ได้ทากับผิวอ๋อ
<laughs> เอาเลย
คือต้องบอกก่อนว่าหมอหมูเนี่ย เอามาให้เราใช้แล้ว
ครับ
แล้วก็บอกว่าเจ๊แหม่ม ช่วยลองใช้หน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง คือแวบแรกอ่ะพอบอกยาสีฟันสมุนไพรอ่ะเราจะไปนึกถึงที่เราเคยใช้อ่ะ แหละเข้าใจไหม ก่อนที่เราจะใช้นะเคยไหมที่มันจะเป็นสีดำๆอ่ะแล้วพอแปรงไปแล้วแบบ
ครับ
ล้างไม่สะอาดปากขาวเลยตรงเนี้ย เป็นคราบเลยเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันเกิดจากอะไรแต่ว่าฟีลลิ่งของการแปรงฟันแบบนั้นน่ะไม่โอเค
อ่า
ครับ
เราก็เลยเปิดใจว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามันเป็นยาสมุนไพรที่ ยาสีฟันสมุนไพรที่มันมีสารสกัดจากธรรมชาติมากถึง10 กว่าชนิด
12 ชนิดครับ
เราก็เลย นั้นลองปรากฏว่า
ครับ
ไม่อยากบอกอะว่า พอเรารู้ เราใช้อะไรดีอะเราจะรู้สึกได้ว่ามันดีแต่เราก็ไม่กล้าที่จะบอกคนอื่นว่ามันดีขอ เทสก่อนเอาให้มันดีจริงก่อนเราจะได้บอกคนอื่นได้ดี
ครับ อ่าใช่
เราใช้ไปประมาณถ้าแบบ3 วัน 4 วันอะ สิ่ง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องปากสะอาดนะเพราะเราแปรงจนกระทั่งปากสะอาดอยู่แล้ว เราชอบตอนตื่นนอนขึ้นมาปากไม่เหม็นเลยอ่ะ ปากไม่เหม็นเลย เมื่อก่อนนี้เวลาพาผู้ชายมานอนที่บ้านนะ
<laughs>
เหรอ
เออค้างด้วยนะบางทีอ่ะ
test เชิงลึก
ค้างด้วยบางทีค้างไม่ใช่อารมณ์นะคือค้างคือนอนค้างแล้วบางทีเช้าน่ะคนเรานะมันก็รักเอยเนาะพลพลเนาะ
ฮะ
มันก็อยากจะมีหันไปจูบบ้างตอนเช้าอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ได้อ่ะไม่ได้ปากเหม็นมากปากเหม็นไม่โอเค อันนี้เป็นมนุษย์ปกติทุกคนก็เป็นอย่างนี้หมด
ฮะ
เขาถึงไม่ค่อยแบบ morning kiss กันไงเพราะ morning kiss ไม่ไหวเป็นลม
อ่า
แต่อันเนี้ยตื่นเช้ามาเหมือน feel เราก่อนนอนอ่ะปากเราสะอาดก่อนนอนอันนี้เหมือนแบบ
อืม
เฮ้ย ทำไมปากเราไม่มีกลิ่นวะ ลองอยู่อย่างเงี้ยประมาณแบบ10 กว่าวันน่ะ
อันนี้คือ ปากสะอาดหรือว่าจมูกไม่ได้กลิ่น
ไม่ปากสะอาดปาก
ไม่
<laughs> โอเค
ไม่ได้เป็นโควิด
โอ๊ย
อ๋อ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นไม่ได้
<laughs>
ปากสะอาดจริงๆอันนี้คือสิ่งที่รู้สึกได้ว่ามันสะอาดแล้วก็ มันเหมือนทำสปาในปากไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะครับ
ใช่ครับใช่เลยครับมัน
คือเวลาเราเดินเข้าสปาเราจะรู้สึกว่า feeling
feeling มันจะเหมือนทำสปาครับ
อันเนี้ยได้อันนี้มันเป็น concept หนึ่งที่คิดมาด้วยป่ะฮะ
ใช่ครับก็คือ เราอยากให้คนใช้แล้วรู้สึกเหมือนเข้าสปาแล้ว กลิ่นอโรมาตลบอบอวนและออกมา ถ้าคนทำผิวใช่ไหมครับออกมาก็จะรู้สึกว่า
อืม
คลีน
อืมอืม
ผิวสะอาด
ใช่
อืม
มั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
คือบอกตรงครับผมใช้แต่ว่าแบบไม่ได้ฟันขาวขึ้นนะแต่มันดู
น่ะ
สะอาดแบบ
คลีนมากๆ
ทุกวันใช่แล้วก็
เข้าใจ
แล้วที่เราไปขูดหินปูนทุก6 เดือนเนี่ย นี่ผมปีกว่ายังไม่ได้ไปขูดข้างในก็ยังไม่มี
มันน้อยลง
มันน้อยลงน้อยลงจริงๆครับมันน้อยลง
น้อยลง
ใช่
หินปูนมันไปขึ้นที่อื่นแล้ว
ไม่ขึ้นที่
ไม่ใช่ อ่ะอันนี้ไม่รู้สึก
ขึ้น ขึ้นสมอง
อันนี้ไม่รู้สึกแต่อีฉันเนี่ยหินปูนขึ้นแล้วเกาะ
<laughs>
อีฉันในหินปูนเกาะ ใช้แต่ยาสีฟันไงอย่างอื่นไม่ค่อยได้ใช้เลย อ๋อมันก็เลยกลายเป็นยาสีฟันที่ไม่เหมือนคนอื่นในท้องตลาด
ครับครับเรื่องที่เจ๊ถามเรื่องฟลูออไรด์เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ
อืม
คือเราก็คิดเชิงวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะตัดสินอะไรเราก็พิจารณาองค์ประกอบ
อืม ฮะอืม
คือฟลูออไรด์เนี่ยทุกคนเนี่ยได้รับจาก
น้ำดื่ม
น้ำดื่มและอาหาร
อืมอืม
เป็นประจำอยู่แล้วจะมากน้อยแล้วแต่แหล่งน้ำ
ฮะ
ถูกไหมครับถ้าคนในเมืองเนี่ยเราซื้อน้ำขวดดื่มน้ำขวดก็เอามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติถูกไหมครับ
อืม
แหล่งน้ำธรรมชาติ มีฟลูออไรด์อยู่แล้วนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เคยกรมอนามัยเคยตรวจ ทดสอบมีปริมาณอาจจะมากน้อยต่างกันแล้วแต่ยี่ห้อ
อืม อืมอืม
ส่วนคนที่อยู่นอกเมืองหน่อยหรือคนต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง
อืม
ถ้าใช้น้ำบาดาลอย่างเงี้ยก็มีครับ
อืม
น้ำประปาก็มีฟลูออไรด์ที่เรารับประทานเนี่ยเราดื่มน้ำดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็ออกฤทธิ์กับฟันด้วยแหละคือมันไม่ใช่จะ
อ่า
อืม
ต้องเป็นฟลูออไรด์ที่เคลือบเท่านั้น
คือหมอหมูก็เลยจะบอกว่าบางทีมันก็ไม่ต้องเติมเข้าไปในยาสีฟันก็ได้ใช่ไหมฟลูออไรด์
นะครับ คือผมถึงเหมือนที่เล่าตอนต้นว่าเราเคยคิดว่ามันจำเป็นนะมัน 100% ไม่มีไม่ได้
อืม
ถึงตอนเนี้ยผมเอง เราอยู่ทางสายวิทยาศาสตร์
อืม
เราจะเปลี่ยนความเชื่อเราก็ต้องมีข้อมูลใช่ไหมครับ
อืม
เราก็พบว่า ไม่มีก็ได้นะ
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายไม่มีเนี่ยเอาเข้าจริงอันนี้อาจจะไม่ official มากแต่เราก็ทราบมาว่าทันตแพทย์เองก็มีหลายกลุ่มความคิดเห็นแตกต่างนะครับแน่นอนเพราะว่าเขาเสพข้อมูลคนละที่
อ่าฮะ อ่า
บางคนก็ strict จำเป็นว่าไม่มีไม่ได้ ไม่ให้เอาเข้าคลินิกสมมุตินะครับ
อ่า
แต่ทันตแพทย์บางท่านก็ ขอไปลอง
อืม
แล้วก็ยินดีที่จะ กระจายสินค้าให้เราด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการตอบรับมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังคิดว่าที่เราตัดสินใจมาเนี่ย เราเดินทางเนี้ย
ถูกละ
ส่วนคนไหนที่ยังยึดติดว่าต้องมีฟลูออไรด์เท่านั้นไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอันนี้เราก็
เราไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
ก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นเรื่อง
ต้องลองต้องลอง
ครับต้องลอง
เทสของแต่ละคน
ครับต้องลอง
เห็นเมื่อกี้คุยกับหมอหมูนอกรอบเล่าให้ฟังก็บอกว่ามีลูกค้าที่เป็นต่างชาติโทรมาสั่งยาสีฟันใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เป็นน่าจะเป็นต่างชาติสูงอายุหน่อยที่ไปไปมาๆเมืองไทยนะครับตามแหล่งท่องเที่ยวอาจจะแถวชลบุรีอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อืม อืม
แล้วเขาไปเจอที่ร้านนวดสปา แล้วเขาเป็นคนชอบของไทยอยู่แล้วคือพื้นฐานเนี่ยเขาชอบอะไรที่เป็นไทยๆอยู่แล้วเขาก็เอาไปลองครับ
อ่า อืม
ลองได้วันสองวันเขาก็ดูเบอร์ในที่กล่องเนี่ยครับแล้วเขาก็โทรมาที่ออฟฟิศ
มี call center อยู่
มีทีมงานอยู่
อืม
ทีมงานก็ได้สนทนากันคำถามที่ คุณต่างชาติคนนั้นถามก็คือว่ายาสีฟันคุณน่ะมีฟลูออไรด์ไหม
อืม
เขาไม่ใช้ต่อแน่เลยหรือเขาไม่สนใจแน่ปรากฏว่าเพราะว่าถ้าฟลูออไรด์เกินมันจะมีภาวะเกิด
เออเขาไม่ซื้อแน่นอน
ฟันไม่สวยที่เขาเรียกเป็นฟันตกกระ
อืม
อืม
แล้วใช้เต็มแปรงทันทีเนี่ยจะเลิกใช้ทันทีครับ
เพราะอะไรฮะ
มันแรงครับเพราะว่ามันสมุนไพรมันเข้มข้น
รู้เรื่อง
กำลังดีครับกำลัง
สบายมากสบาย
สบาย
ทุกวันนี้เท่าเม็ดถั่วดำเลยครับ
ปากมาก
<laughs> 2 เม็ด
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
ไม่ถั่วดำ
<laughs>